ลมหนาวพัดผ่านมาแค่เชั่วคราวผ่านมาแล้วผ่านไปแค่ไม่นานไม่มีอะไรคงอยู่ได้ตลอดไปทุกอย่างมีช่วงเวลาของมันความสุขพัดผ่านมาไม่นานแล้วสักวันก็จะจางไปความเศร้าใจก็เช่นกันพัดผ่านมาแล้วไม่นานก็จะผ่านไปได้เหมือนเช่นเคยทักทายลมหนาวและแยมบอกลาในสักวันทักทายความสุข ซึมซับแล้วบอกลากันในช่วงเวลาที่ความเศร้าเข้ามาแทนที่ทักทายความเศร้ายอมรับและให้เวลากับความรู้สึกที่แท้จริงเราเตรียมบอกลาเพื่อให้ความสุขได้เข้ามาทักทายม่อีกครั้งขอให้มีความสุขและสนุกกับลมหนาวที่เหลือในปีนี้คะ่ะ